สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ไม่มีภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวนะครับวันนี้สายล่าจะมาวิเคราะห์จะมาพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในชั่วโมงนี้ทุกๆวันเกี่ยวกับ การเคลื่อนไหว ของ หมอลำดัง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่านี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าก็เคยพูดหลายๆคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาที่มันมีอะไรที่วุ่นวาย เกิดจากใครแท้ที่จริงที่สายล่าเคยบอกว่าสายล่าเก็บข้อมูลมา เดี๋ยวสายล่าพอมีข้อมูลแบบ พอได้ฟังสายล่าก็จะเอามาพูดนี่แหละครับวันนี้สายล่าก็ได้ข้อมูลอะไรที่ มันเป็นจริงเกี่ยวกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนก็ได้เห็นแล้วเมื่อวานนี้เป็นการเรียกประชุมวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์บอสโจก็มาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวทั้งหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการปรับสคริปต์ นี่แหละครับก็ออกมาแล้วความจริงก็คือบอสเป็นผู้เปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่โหดก็เหมือนที่บอสพูดอ่ะมันโหด ขนาดวงหนึ่งวงใหญ่ ยังแค่ช่วงคอนเสิร์ตยังมีแค่20กว่าเพลงแต่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์40นี่ครับมันเป็นอะไรที่โหดมีการปรับเปลี่ยนแต่ส่วนเรื่องอื่นที่เป็นปัญหามา จะมีมูลความจริงแค่ไหน เราเป็น FC เราไม่สามารถ รับรู้และล่วงรู้ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่จริง ทุกสิ่งทุกอย่าง ยูทูบเบอร์สายนอก ไม่ต้องไปว่าคนอื่น สายล่าเหมือนกัน แต่สายล่าไม่เคยจับข่าวเรื่องนี้มาเป็นประเด็น สายล่าถึงบอกว่า สรุปแล้วใครสร้างความวุ่นวาย ยูทูบเบอร์หรือ FC วันนี้สายล่าจะมาวิเคราะห์จะมาพูดในแบบฉบับของสายล่าพูดคุยข่าวหมอลำสายล่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าสายล่าเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานานแล้วก็ศรัทธาในองค์กรศรัทธาในความคิดของบอสโจมาโดยตลอดทุกสิ่งทุกอย่าง พูดแบบเป็นกลางไม่ได้เข้าข้างใคร สายล่าก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์สายนอก แต่เราก็คือพันธมิตรนำเสนอแต่ในสิ่งที่ดีๆส่วนศิลปิน มีทั้งคนรัก มีทั้งคนชอบอันนั้นเป็นของธรรมดาก็เหมือนกันทุกวงการวันนี้สายล่าขึ้นให้ดูนะครับอันนี้เป็นโพสต์ เมื่อวานนี้ที่เป็นการประชุมของบอสอยู่ในนั้นก็มีครูปอ แล้วก็ครูไก่แล้วก็ผู้จัดการมะเดี่ยว ทุกคนคงได้เห็นโพสต์สายล่าขึ้นให้ดูแล้วนะครับสายล่าจะอ่านให้ฟังนะครับ จะไม่ให้ผมปรับสคริปต์ได้ไง สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงคอนเสิร์ตเล่นทั้งคืน รวมแค่26เพลง ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์ช่วงคอนเสิร์ตเล่น40เพลงพะนะ มันโหด เยอะไป ตอนนี้จบแล้วนะ ปรับแล้ว ถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างอาจจะมีบ้าง แต่ภาพรวมของวง บ่มีอ้อม บอกเลยแซบคัก เริ่มพรุ่งนี้ และกทม.เจอกันจบนะเรื่องการปรับสคริปต์รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ นี่แหละครับ อันนี้เป็นการออกมาโพสต์ของบอสเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสคริปต์แล้วก็อย่าจับไปโยงอะไรไปมั่วไปวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวสายล่าจะมาสรุปช่วงท้ายว่าความวุ่นวายเกิดจากใคร แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นโพสต์ภาพพื้นหลังสีแดงสายล่าก็อ่านให้ฟังตามเคย ศิลปินลูกเต้าน่ารักกันทุกคน อย่าต่อว่าศิลปินในทางลบๆเลยนะครับ สงสารเด็กๆเขา มาเดินตามหาฝัน ช่วยครอบครัวเลี้ยงชีพทำมาหากิน ผมยังการันตีลูกๆน่ารักกันทุกคน นี่แหละครับ สายล่าเห็นโพสต์นี้ของบอสสายล่า เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนที่บอสพูด เด็กๆเขาไม่รู้เรื่อง ศิลปินลูกๆจะวงหนึ่งหรือวงสองเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดอยู่ข้างนอก ทุกสิ่งทุกอย่างเขาการันตีและที่สำคัญ คนที่สามารถให้คำตอบได้ก็คือบอสสิ่งไหนจะดี สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนถ้ามันเป็นประเด็น ที่มันเป็นเรื่องจริงสายล่าเชื่อว่า บอสคงไม่อยู่นิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจอยู่ที่บอสเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคนเดียว เพราะบอสคือผู้บริหารทั้งสองวง แต่คราวนี้สายล่ามาถึงประเด็นหลักที่สายล่าขึ้นหัวข้อข่าว ว่า สุดท้ายแล้วสรุปใครคือสร้างความวุ่นวาย ยูทูบเบอร์หรือ FC สายล่าขอพูดเลยนะครับว่า ทุกวงการ จะมีสองฝ่ายเสมอเหรียญยังมีสองด้านนะครับ คนไหนถ้าเขาชื่นชอบ ในองค์กรเขาก็ติดตาม และยิ่งกว่านั้นเขาเป็น FC ของศิลปินคนไหน เขาก็ต้องเชียร์ เขาก็ต้องเชียร์คนนั้น สายล่าพูดได้เต็มปากพูดได้เต็มคำอ่ะ สายล่า เชียร์และรักอุ๋งอิ๋งแล้วก็ศิลปินทุกคนแต่รักมากที่สุดก็คืออุ๋งอิ๋งแต่สายล่าไม่เคยมีข้อแม้ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอคติกับศิลปินคนอื่นเพราะเขาคือศิลปิน ในองค์กรของสาวน้อยเรารักตัวศิลปินเราก็ต้องรัก ในความคิดของผู้บริหารอยู่ในองค์กรเขาทุกสิ่งทุกอย่าง การตัดสินใจ คือบอสคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่ว่าให้กันทุกวันทุกวันศิลปินคนนี้บ้านฮักศิลปินคนนี้ไปใส่ร้าย ของศิลปินคนนี้อันนี้มันก็มีสายล่าเชื่อว่ามันมีเพราะในความรักของในตัวศิลปินทุกคนก็ย่อมจะปกป้องในตัวศิลปินของตัวเองที่ชื่นชอบ แต่บางครั้งสิ่งที่ FC เขาเรียกว่า มีวาทกรรมใส่กันวาทะในการพูดจาใส่กันเบียดเสียด ทิ่มแทงกันอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติอยู่ในกลุ่มเขาแต่ที่สำคัญเลยถ้ายูทูบเบอร์ไม่หยิบพวกกระแสนี้ เอามาพัวพันเอามาทำข่าวพูดไปในทางที่มัน เป็นความวุ่นวายมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจะสู้รบตบมือกันอยู่ในกลุ่มบ้านฮัก ถ้ายูทูบเบอร์ไม่เอาข่าวนี้ขึ้นมากุ มาสร้างขึ้นมามันก็ไม่มีปัญหา และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดคุยกันอยู่ในบ้านฮักของศิลปินแต่ละคน เขาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันมีความรุนแรง ถ้ามันเกิดความรุนแรงจริงสายล่าเชื่อนะครับว่าบอสเขาต้องออกมาเป็นผู้ตัดสิน จะเป็นเรื่องจริง หรือไม่เป็นเรื่องจริง เขาไม่นิ่งดูดายแน่นอน ก็เหมือนที่โพสต์ที่สองที่สายล่าขึ้นให้ดู อย่าว่าเด็กๆเลยทุกคนน่ารักทุกคนไม่มีอะไรเขามาเดินตามฝัน เขามาหาเงินเลี้ยงครอบครัวเขาแต่ยูทูบเบอร์บางช่อง ก็เอาแต่เรื่องนี้มาสร้างประเด็นมาเป็นอะไรให้มันพัวพันกันไปหมดแล้วก็เกิดความวุ่นวาย ผลสุดท้าย เด็ก ที่เขาตั้งหน้าตั้งตามีใจที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานก็เกิดผลกระทบ สายล่าเชื่อนะครับว่าทุกคนมีความตั้งใจและทุกคนเขาก็ รักกัน ในเท่าที่สายล่าได้เห็น ทั้งวงหนึ่งวงสองเข้ามาเจอกัน เขาก็ มีความรักพูดจาอะไรกันหมดตลอดก็เหมือนที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็น้องฟ้าใส ก็เหมือนกัน น้องฟ้าใสอยู่วงสอง เมื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่ที่บ้านของตัวเอง วงสองไม่มีงานเขาก็กลับมา ก็มาเติมเต็มกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ในทีมงานของชุดใหญ่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่ข่าว ก็เอาไปโจมตีเอาไปพูดกันเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับมันไม่จบไม่สิ้น เขาจะมาเขาก็มีสิทธิ์เพราะเป็นบ้านของเขา เขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อยู่ในกลุ่มบ้านฮักเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์กันได้แต่ยูทูบเบอร์ก็จับมาไฟกันคราวนี้เอามาไฟกันให้มันเป็นประเด็นใหญ่ นี่แหละครับผลสุดท้ายผลเสียไปตกอยู่กับเด็กหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่สมควรแต่ล่าสรุปนะครับว่า สิ่งที่สร้างความวุ่นวายก็คือยูทูบเบอร์ ไม่เกี่ยวกับ FC เขามีหน้าที่เขาชมเขาติดตามศิลปินเขา มีบ้างเขาจะตำหนิศิลปินอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่ว่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งจะถูกหรือจะผิดทั้งสองฝ่ายคนไหนรักคนนั้นคนนั้น ชอบแบบไหนเขาก็ต้องไปตำหนิอีกคนหนึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาการตำหนิกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเขาฟาดฟันกันอยู่ในกลุ่มเขาแต่ว่ายูทูบเบอร์หยิบเอาข่าว มาพูดให้มัน พันกันวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเบาได้เบานะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็บอกแล้วว่า เราเป็น FC เรารักองค์กรแล้วเราก็รักศิลปินทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเป็นเหตุอะไรที่ร้ายแรงรุนแรงจริง ผู้บริหารเขาตัดสินได้ เขาคงไม่ปล่อยเอาไว้ให้มันเป็นอะไรที่เป็นเนื้องอกให้เป็นเนื้อร้ายให้มันลามอะไรประมาณนี้ทุกสิ่งทุกอย่างบอสก็ออกมาพูดแล้วอย่าไปว่า เด็กๆในทางลบเพราะทุกคนบอสการันตีว่าเขาน่ารักทุกคนคำว่าน่ารักทุกคนเขาก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีไม่มีปัญหากันอยู่ในวงส่วนมากจะเป็นยูทูบเบอร์เท่านั้นแหละที่เอามาพูดให้มันเป็นอะไรที่วุ่นวายสายล่าไม่ได้ว่ายูทูบเบอร์ ใครทั้งสิ้นเพราะสายล่าก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันแต่สายล่าไม่เคยเอาข่าวแบบนี้มาทำสายล่าก็หาข้อมูลวิเคราะห์มานานแล้วเกี่ยวกับปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรตอนแรกเข้าใจว่าเป็นคอมเมนต์ปกติคอมเมนต์มันก็ของธรรมดาเพราะทุกคนเขาก็รักศิลปินของเขาทุกสิ่งทุกอย่างมีการฟาดฟันมีการกระทบกระทั่งมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวศิลปินเขาไม่รู้เรื่องทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้มันจบเบาได้เบาครับเอาแต่ข่าวความเป็นจริงรักใครชอบใครก็เอาข่าวคนนั้นออกมาพูดในทางที่ดีๆสายล่าก็เอาข่าวอุ๋งอิ๋งมาพูดทุกวัน มหัศจรรย์นั้นมหัศจรรย์นี้คนนั้นคนนี้รักยังไงจะนำเสนอแบบนี้โลกมันจะได้สวยงามและผู้บริหารเขาจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวแบบนี้ที่เขาไม่ออกมาพูดตรงๆก็เพราะเขาให้เกียรติทุกคนเพราะทุกคนก็ช่วยกันต่างคนต่างช่วยเราก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่นำพา FC มาให้สาวน้อยทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เอาข่าวของสาวน้อยมาพูดแต่พูดในทางที่มันสร้างสรรค์ พูดให้ศิลปินมีคุณค่าบางช่องเล่นหนักเล่นจนเกินทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราร่วมถ้าเราคิดว่าเราจะออกมาปกป้ององค์กรสาวน้อยเอาไว้ให้มันมีเหตุภัยร้ายแรงๆที่ว่ามันเป็นอะไรที่ส่อเสียดที่มาทำลายองค์กรเขานั่นแหละครับเราช่วยกันไป เขาเรียกว่าไปป้องกันในภัยตรงนั้นดีกว่าส่วนเรื่องการพูดหยอกหยอกแย่กันไปแย่กันมาอันนั้นก็เป็นของกลุ่มบ้านฮักของ FC แต่ละคนก็มีทุกองค์มีทุก เขาเรียกว่า มีทุกองค์กรที่เขามีความศรัทธาอยู่ในตัวนั้นครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาพูดมาวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับปัญหามันเกิดขึ้นจากตรงไหน ก็สรุปไปแล้วสายล่าก็บอกว่ายูทูบเบอร์ถ้าเขารักจริง รักองค์กรจริงรักศิลปินจริงก็อย่าเอาข่าวที่มันเป็นกระจิบกระจ้อยอะไรประมาณเนี้ยเอามาพัวพันให้มันวุ่นวายเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีบอสเขาก็ออกมาพูดแล้วมาการันตีแล้วว่าเด็กๆน่ารักทุกคนไม่มีปัญหากันครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ